เราถึงโสดาบันแล้วหรือยัง เอ๊ะ หรือว่าอรหันต์แล้วนะ จะรู้ได้อย่างไร อริยบุคคล โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี อรหันต์ แต่ละขั้นรู้อะไร ตัดอะไรได้ อาการเป็นอย่างไร คำถามนี้ไม่ต้องให้ใครมาตัดสินครับ แต่ดูง่ายๆได้จากใจของเราว่าตัดอะไรได้บ้างแล้ว อีกครั้งนะครับ การบรรลุธรรมไม่ใช่การได้นะครับ แต่เป็นการตัดหรือการละ สิ่งที่เรียกว่าสังโยชน์สิบครับ วันนี้ผมจะพามารู้ว่า อริยบุคคลทั้งสี่ขั้น ตาม definition จากพระพุทธเจ้าจะสามารถตัดอะไรได้ ขั้นที่ หนึ่ง โสดาบัน สิ่งที่เริ่มตัดได้คือสังโยชน์สามข้อแรกคือ สักกายทิฏฐิ ตัดความเห็นว่าตัวเรามีตัวตน ซึ่งทำได้ผ่านจิตที่ฝึกปฏิบัติจนเป็นปัญญาเห็นไตรลักษณ์ โดยสามารถเริ่มเห็นจากอนิจจัง ทุกขัง หรืออนัตตาตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้ จากนั้นจิตจะเข้าใจตัวที่เหลือไปเอง และส่งผลให้ทิ้งตัวตนได้ในที่สุด วิจิกิจฉา ตัดความสงสัยในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เมื่อเห็นไตรลักษณ์เป็นประตูด่านแรก ปัญญาจะเชื่อมต่อกับหมวดธรรมหลัก เช่นขันธ์ห้า อริยสัจสี่ จนมีความเข้าใจลึกซึ้งขึ้น และเข้าใจธรรมะข้ออื่น ๆ ได้กว้างและชัดกว่าเดิม โสดาบันหมาดๆหลายคนจึงสนุกกับการลองอ่านพระไตรปิฎกและแปลกใจว่าธรรมหลายข้อผุดขึ้นมาเองในระหว่างปฏิบัติ แม้ขณะนั้นจะไม่รู้ว่าบาลีเรียกว่าอะไร และพบว่าพระพุทธเจ้าก็ได้กล่าวไว้แล้วในพระไตรปิฎก เมื่อเห็นธรรม เห็นพุทธวจนะ ก็เห็นความสำคัญของการมีพระสงฆ์ซึ่งแม้จะเป็นเพียงสมมุติสงฆ์แต่ก็ได้ช่วยสืบทอดพุทธวจนะ และเป็นพื้นที่สำหรับอริยะที่ต้องการละทางโลก ให้สามารถบวชเพื่ออย่างน้อยได้ช่วยสานต่อองค์ความรู้ ก่อนละทิ้งภพชาติไป สีลัพพตปรามาสตัดการยึดถือพิธีกรรม หรือกระบวนการที่ไม่ใช้ทางเพื่อหลุดพ้น หรือเพื่อละกิเลสว่าเป็นสิ่งไร้สาระทำไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่รู้จะเสียเวลาทำไปเพื่ออะไร ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงการันติว่า พูดถึงโสดาบันตาม definition นี้แล้ว หากจบชีวิตนี้ไป จิตจะไม่ไปเกิดในนรก หรืออบายภูมิอีกแล้ว และจะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ โดยในแต่ละชาติหากพบกับธรรมะแม้เพียงนิดเดียว จิตจะจดจ่อและดึงดูดให้มีความสนใจ ปฏิบัติต่อให้ญาณหรือปัญญาเพิ่มพูน จนถึงอรหันต์สิ้นกิเลสในที่สุด ทั้งนี้ในพระไตรปิฎกยังมีหลักฐานการแบ่งโสดาบันออกเป็น สี่ ประเภท โดยหลักๆ เกิดจากสเปกตรัมความตื้นลึกของการตัดสังโยชน์ทั้ง สาม ข้อนี้ ซึ่งอาจตัดได้มากน้อยต่างกันไปในแต่ละบุคคล